สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้วันพุธที่ 13 มิถุนายน 2555 คุยข่าวชาวเกษตรช่องสถานีเกษตรชแนล ก็พบกับท่านผู้ชมเป็นประจำนะครับ 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกาวันจันทร์ถึงวันศุกร์เหมือนเดิมครับ เมื่อเวลาที่ผมไปเยี่ยมชุมชนนะครับท่านผู้ชมก็ จะมีคณะของธกส.เราก็ไปเยี่ยมด้วยกัน วันนั้นก็มีท่านรองฝ่ายนะครับท่านรองวินัยพงษ์บุภา ท่านก็ไปด้วยนะครับและท่านก็จะมีความคุ้นเคย กับคนในชุมชนเสมอ นะครับ แล้วก็วัน ที่ผมเรียนท่านนะครับว่าชุมชนแห่งนี้เนี่ย ทำอะไรก็เป็นมาตรฐานสวยงาม แล้วก็ คณะกรรมการทุกๆท่านเนี่ย ก็พร้อมอกพร้อมใจกันที่จะนำพาชุมชนของเขาเนี่ยให้ก้าวหน้า แล้วเราจะมาดูว่าความเป็นมาของชุมชนแห่งนี้ เขามากันอย่างไร เขาเผชิญปัญหากันอย่างไร ทุกที่แหละครับที่เป็นชุมชนต้นแบบ มีปัญหาและที่มาต่างกันรวมทั้ง การ ที่มาของคนในชุมชนก็บางทีก็ ไม่ใช่เป็นคนในชุมชนตั้งแต่เดิมนะฮะมีการอพยพเคลื่อนย้าย วันนี้เราลองมาดูว่าที่ดงสระแก้วเนี่ยเขามากันอย่างไร
วินัยมาคุยกับ พี่น้องในชุมชนหน่อยนะครับปรบมือต้อนรับท่านหน่อย
ไปออกไปกับท่านบอร์ดที่ กำแพงเพชร พวกส่งภาพมาผมคิดว่าเขารักเรามากเลยส่งภาพมาใส่เครื่องมือถือผมเนี่ย โอ้ทุกภาพเนี่ย บอกว่าไปซื้อแตงโมมาจากไหนเหมือนอุ้มแตงโมไว้ลูกนึงเลย ก็ผมขอบคุณท่านกรรมการธนาคารท่านธนรักษ์วิเชียรรัตน์นะครับกับทีมงานโดยเฉพาะชุมชนพี่น้องบ้านดงสระแก้วทุกคนนะครับ แล้วก็จริงๆท่านได้บอกวัตถุประสงค์แล้ว ผมต่อยอดของท่านสั้นๆนะฮะ อันที่หนึ่งที่สำคัญเนี่ยเราถามว่าพี่น้องว่า มีใครรู้จักบ้านเราสักกี่คน คนที่รู้จักคนแรกคือใครนะ คนที่มาอบรม ปีแล้วมาอบรมกี่คน ประมาณ ลูกค้าธกส. 5 ล้านคน ทำไมจะเอา 2,000 คนต่อปีกว่า 5 ล้านคนจะรู้เนี่ย กี่ชาตินะเรามองงั้นเนาะ ผมก็เลยคิดว่าหนึ่งที่ท่านมาเนี่ยผมดูว่าที่ท่านพูดเนี่ยไม่ใช่เรื่องไม่จริงหรือพูดเป็นตลกนะทุกอย่างเนี่ยน้องๆถ่ายทำกล้องทีวีอุปกรณ์น่ะ ท่านออกตังเองเลยนะ แบงค์ไม่ได้ช่วยสักบาทเลยนะเนี่ย แต่ท่านรักที่อยากให้พวกเราว่าที่ผมพูดว่าวันนี้ 2,000 คนมาหาได้ แต่ทำไมจะวันนี้คน 5 ล้านคนเอาถ้าพูดในฝ่ายภาคเหนือตอนล่างเรานะ9 จังหวัดเนี่ยมี100 สาขาครับ ถ้าวันนี้มีคน100 คนไปยืนอยู่ในสาขา 10,000 คน ถูกไหม 10,000 คนเห็นเราแล้ว ถ้า10 วันก็แสนคน 2,000 คนเนี่ยปีทั้งปีอ่ะนึกว่าไหมเดือนเดียวเนี่ยคนเป็นแสนจะรู้จักเรานี่คือ นั้นอันแรกก็คือเราต้องพัฒนาแล้วท่านประธานเนาะต่อไปนี้อะไรที่เราทำปีแล้วปีนี้จะพัฒนาอะไรที่กระบวนการให้มันดีขึ้นเพื่อจะให้คนทั้งประเทศได้เห็นเรา อันที่ 2เผยแพร่ วันนี้เดี๋ยวคุยกับท่าน ประธานละคุยกับผู้การคุยกับท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการละ คือมันมีงบส่วนหนึ่งที่ธนาคารสนับสนุนให้นะครับแล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะขออนุญาตท่านกรรมการธนาคารผมจะทำพิธีมอบก่อนแล้วพรุ่งนี้มาติดให้ทีหลังนะ ฮะก็คืออย่างนี้ครับ เนี่ยผมยกตัวอย่างอย่าง 2,000 เนี่ยถ้าเราติดปั๊บ คนเป็นล้านคนนะที่ดูเราหรือว่าไหม กว่าเราจะคน 2,000 คนเดินเข้ามาหาเรา นั้นภาพที่ออกวันนี้ก็จะไปปรากฏให้คนอื่นเห็น แล้วคนอื่นที่ท่านบอร์ดนำเรียนว่าอะไรที่เป็นสิ่งที่ดีเนี่ยอย่างน้อยเราก็เป็นวิทยาทาน เขาดูแล้วเขาเก็บได้เนี่ยเขาเอาไปทำต่อเป็นบุญอีก ถ้าอะไรแล้วเขาดูแล้วเขาอยากจะศึกษาต่อเขาโทรมาหาเรากลับมาดูพวกเราอีกนึกว่าไหมครับ และผลต่อเนื่องของชุมชนคือต่อไปนี้ผลิตภัณฑ์อะไรในชุมชน เราก็จะได้เผยแพร่ไปด้วยในตัว เดิมเนี่ยเราก็บอกว่าบางชุมชนนะ ขายตรงไหนไหมก็ขายรอบๆชุมชนนี่แหละ พอไกลขนาดไหนก็น้ำมันหมดอะแค่น้ำมันหมดละขายอยู่แค่นี้มันไม่ไปไกล นะครับอันแรกที่สำคัญคือเนาะเราพัฒนาและก็เพื่อเผยแพร่และสิ่งที่สำคัญก็คือว่า รายการเนี้ยท่านก็กรุณาเรามากเพื่อให้พี่น้องโดยเฉพาะภาคเกษตรกรเราเนี่ยได้เห็นพวกเราคำว่าเห็นคือเพื่อจะไปทำต่อได้เพื่อจะพัฒนาร่วมกัน นะครับอย่างท่านว่ามีกี่ชุมชนเป็นแบบเราเป็นมีแค่84แล้วทำไมให้บ้านเมืองเราเข้มแข็งขึ้นมันต้องขยายและชุมชนนั้นจะเป็น84อาจจะดูจากเราแล้วเป็นขยายผลได้ และสิ่งสำคัญ สุดท้ายตรงนี้ก็คือที่นำเรียน ได้ให้มาพูดตรงนี้ก็คือ อย่างที่ท่านบอร์ดธนรัตน์พูดว่าที่หลังท่านทำด้วยทุนของท่านเอง ไม่ได้เพื่อตัวท่านเลยเพื่อพี่น้องเราอย่างน้อยก็พบชุมชนเราละหนึ่ง และคนอื่นที่ดูจากเรา บางคนเนี่ยดูทีวีเสร็จปุ๊บเนี่ย แล้วเอากลับไปทำโดยไม่ต้องศึกษาถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรยุ่งยากบางคนปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตตัวเองได้เลย นะครับ อันนี้นี่คือสิ่งหนึ่งที่ท่านมาวันนี้แล้วก็ทีมงานของฝ่ายการสาขาภาคเหนือตอนล่างที่ดูแลใน9จังหวัดรวมทั้งอุตรดิตถ์รวมทั้งชุมชนของลับแลเราด้วยนะครับแล้วก็ในอนาคตเร็วๆนี้ ตรงนี้เป็นศูนย์ด้วยไหมศูนย์ของปีนี้ด้วยไม่นาน เราก็จะส่งพี่น้องเราในกลุ่ม ที่จะพักหนี้เข้ามาฟื้นฟูพัฒนาอาชีพมาอบรมที่นี่ต่อเนื่องด้วยเหมือนกันนะครับเราคงจะไม่ทอดทิ้งกันในศูนย์เนี่ยก็จะพัฒนาในกระบวนการในการสนับสนุนกันไปได้เรื่อยๆนะครับก็คิดว่าตรงนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็รายการที่มาวันนี้วัตถุประสงค์ที่มาที่นี่ก็เพื่อพี่น้อง ไม่ใช่เฉพาะดงสระแก้ว มันจะเป็นเพื่อพี่น้องของเกษตรกรทั้งประเทศไทยที่ได้ประโยชน์จากกระบวนการตรงนี้ของเรานะครับตรงนี้ก็ขอขอบคุณครับขอบคุณไว้โอกาสนี้ครับขอบคุณ
ขออนุญาตเล่าย่อๆนะคะเป็น บ้านดงสระแก้วของเราเนี่ยนะคะเป็น หมู่บ้านที่ อพยพมาจากจังหวัดราชบุรีนะคะเป็นรกรากที่นั่นมาตั้งบ้านเรือนอยู่ที่นี่ประมาณ100 กว่าปีได้เป็น100 ปีแล้วนะคะ ทำไมถึงเรียกว่าบ้านดงสระแก้วนะคะในตอนท้ายหมู่บ้านของเราเนี่ยมีสระน้ำอยู่นะคะแล้วทุกคืนวันพระเนี่ยจะมีลูกแก้วลอยขึ้นมาอยู่เหนือสระนะคะส่องแสงสว่างเลยนะคะ ทำให้คนที่เนี่ยนะคะตั้งชื่อหมู่บ้านของเราว่าบ้านดงสระแก้วนะคะ มีวัฒนธรรมประเพณีการพูดเนี่ย คล้ายๆจังหวัดสุโขทัยนะคะประชากรในหมู่บ้านเนี่ยประกอบอาชีพทำนานะคะเป็นส่วนใหญ่ จุดเปลี่ยนของคนดงสระแก้วนะคะ คนที่นี่นะคะมีอาชีพทำนาเป็นหลักนะคะเสร็จปุ๊บพอถึงยุคนึงนะคะเกิดวิกฤตนะคะ มีปัญหาเกิดขึ้นในชุมชนของเราก็คือปัญหา ในเรื่องของต้นทุนการผลิตสูงนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายในครัวเรือนเนี่ย เยอะขึ้นเป็นเงาตามตัวนะคะทำให้คนในชุมชนเนี่ยนะคะมาพูดคุยกันนะคะมีการจับ แผนเพื่อที่จะพัฒนาหมู่บ้านขึ้นนะคะ ขณะนั้นเนี่ยพอดีทางธกส.นะคะมีโครงการที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของเกษตรกรให้รู้จักช่วยเหลือตนเอง ช่วยกันหาวิธีการที่จะแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะจึงได้ตั้งโรงเรียนทำกินทำใช้ขึ้นมาในชุมชนของเรานะคะ การทำงานในระยะแรกนะคะก่อนเข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยชาวบ้านเขาบอกว่าไม่มีความเชื่อมั่นในตัวผู้นำนะคะ บางคนก็คิดว่ามาแล้วคงได้ไม่คุ้มเสียนะคะคงจะเสียมากกว่า หลายๆคนก็ไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็เพื่อนๆว่าเอ๊ะจะทำได้ไหมนะคะมองเห็นว่าเป็นเรื่องยุ่งยากหลายขั้นตอนนะคะบางส่วนก็รอดูท่าทีถ้าเองไปดีเดี๋ยวข้าตามไปนะคะ วิธีการแก้ปัญหาของพวกเราที่นี่ก็คือผู้นำทำเป็นตัวอย่าง เมื่อเห็นผลเป็นรูปธรรมแล้วเนี่ยชาวบ้านก็เข้ามารวมกลุ่มนะคะเรื่องง่ายก็เรื่องยากก็เป็นเรื่องง่ายนะคะเมื่อเกิดความเข้าใจที่สำคัญคนที่นี่เกิดความสามัคคี ในหมู่คณะแล้วก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะ การ ตกลงกันในระหว่างที่เป็นสมาชิกของนักเรียนที่นี่นะคะก็เดือนหนึ่งเราก็จะพบกัน จริงๆแล้วเนี่ยเราก็มีแผนอยู่ว่าทุกวันที่ 20 เราก็จะมีกิจกรรมการเข้าเรียนนะคะแต่พอดีเนี่ยเดือนนี้นะคะมีบอร์ดมาเยี่ยมเราเราก็เลย นัดกันมาวันนี้พอดีเลยนะคะมีกิจกรรมการทำกินหนึ่งอย่างทำใช้หนึ่งอย่างนะคะมีการแบ่งสมาชิกเป็น5สีนะคะกิจกรรมการทำกินทำกินเองเพื่อลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนนะคะทำใช้เองนะคะทำใช้เอง มีการฝึกภาวะผู้นำนะคะเพราะว่าการ ทำชุมชนของเราให้เข้มแข็งนะคะต้องฝึกภาวะผู้นำไปในตัว มีกิจกรรมนันทนาการนะคะที่สำคัญนะคะเราอยากให้ท่านบอร์ดมองนะคะการเป็นนักเรียนโรงเรียนทำกินทำใช้ของเราเนี่ย ต้องเสียเงินมาเรียนเสียเงินมาเรียนยังไง เวลามีกิจกรรมอบรมต่างๆเนี่ยเขาจะมีเงินค่าอาหารกลางวันนะคะแต่เราเนี่ย จะต้องห่อข้าวมากินกันเองนะคะในมื้อเที่ยงเอาข้าวใส่ปิ่นโตมานักเรียน50คนเนี่ย50เถากินไม่หมดนะคะ ในทุกๆเดือนนะคะ การทำปุ๋ยหมักนะคะเพื่อ ลดค่าใช้จ่ายในอาชีพหลักของเรานะคะมีการทำน้ำหมักชีวภาพ อันนี้เป็นกิจกรรมที่โรงเรียนทำกินทำใช้ทำนะคะ ปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ไว้ใช้เองนะคะ มีการทำข้าวปลอดสารพิษเพราะว่าเราทำ น้ำหมักชีวภาพทำปุ๋ยหมักชีวภาพใช้เองนะคะข้าวที่เราได้มานี่ก็เป็นข้าวสารปลอดสารพิษมีโรงสีไว้สีข้าวปลอดสารพิษของพวกเรานะคะ มีเตาอิวาเตะ ในทุกๆเดือนที่เรามาเรียนกันก็จะมีกิจกรรมการออมของสมาชิกนักเรียนของเรานะคะออมกันทุกเดือนแล้วก็มีการจดบัญชีครัวเรือนนะคะ หลังจากที่เราออมได้ระยะหนึ่งเนี่ยก็มีเงินเยอะมากขึ้นนะคะก็เกิดการจัดตั้งสถาบันการเงินชุมชนบ้านดงสระแก้วขึ้นโดยได้รับความร่วมมือจาก ธกส.นะคะ การจัดตั้งสถาบันการเงินชุมชนของเราเนี่ยเราใช้งบประมาณ SML นะคะ ในการสร้างอาคารสำนักงานนะคะ 200,000 บาทแต่ว่ามันไม่สามารถที่จะทำเป็นออฟฟิศได้นะคะเราก็กั้นห้องโดยใช้เงินสมทบจากสมาชิกเนี่ยคนในชุมชนก็มาลงขันกันลงหุ้นกันนะคะอีก 40,000 บาทหมดงบประมาณไปทั้งสิ้น 450,000 บาท 245,000 บาทนะคะสถานะการเงินตอนนี้นะคะมีเงินที่ชาวบ้านมาฝากอยู่ประมาณ 2.6 ล้านนะคะ จุดแข็งของสถาบันการเงินชุมชนที่นี่นะคะตรงตามความต้องการของสมาชิกแล้วก็ชาวบ้านนะคะ พึ่งตนเองแล้วภาคีเครือข่ายสนับสนุนช่วยเหลือ สร้างเครือข่ายดูแลกันเองนะคะ มีการบริหารจัดการที่ดีโปร่งใสตรวจสอบได้ แล้วก็บทบาทของผู้นำนะคะ ความเข้มแข็งของชุมชนนะคะ นี่เป็นจุดแข็งของสถาบันการเงิน จุดอ่อนก็คือพวกเราเนี่ยในส่วนของคณะกรรมการเนี่ยขาดความรู้ความชำนาญในการใช้คอมพิวเตอร์ เพราะว่าเราจบแค่ประถมนะคะ ม.ต้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ทำคอมพิวเตอร์ไม่เป็น เป็นอุปสรรคในการลงโปรแกรมต่างๆทำให้ล่าช้า ซึ่งตอนนี้เนี่ยการให้บริการของเราเนี่ยเปิดให้บริการทุกวันพุธนะคะ ตั้งแต่ 9 โมงถึงบ่าย 2 โมงนะคะ ทุกเรื่องยังใช้มืออยู่นะคะ ใช้มือเขียนอยู่นะคะ ใช้มือลงนะคะ อีกกิจกรรมหนึ่งที่ศูนย์เรียนรู้เราทำก็คือธนาคารต้นไม้นะคะ ซึ่งได้จัดตั้งเมื่อวันที่ 6 มีนา 2555 ก็คือปีนี้นะคะ มีสมาชิกเข้าร่วมโครงการ 33 คน มีคณะกรรมการ 15 คน ตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการเพาะชำกล้าไม้นะคะ กิจกรรมของธนาคารต้นไม้ก็ได้ส่ง วิทยากรนะคะไปอบรมที่ สามเงานะคะ จังหวัดตากนะคะ แล้วก็ชี้แจงทำความเข้าใจรับสมัครสมาชิกนะคะ แล้ว วันนั้นเนี่ยเราได้มีท่านผอ.นะคะ มาปลูกต้นไม้เพื่อเป็น เอาฤกษ์เอาชัยให้กับธนาคารต้นไม้ของเรานะคะ ที่โรงเรียนทำกินทำใช้ของเรานะคะ จากโรงเรียนทำกินทำใช้นะคะ เราก็ขยับขึ้นเป็นศูนย์เรียนรู้ชุมชนนะคะ ซึ่งมีฐานการเรียนรู้ทั้งหมดเนี่ย 6 ฐานนะคะ ฐานแรกเราจะใช้ตรงนี้นะคะเป็นที่เรียนนะคะ สอนเรื่องบัญชีครัวเรือนนะคะ การออม ฐานที่2เป็นฐาน ที่ใช้เผาถ่านที่ได้น้ำส้มควันไม้ด้วยนะคะ ฐานถัดไปเป็นฐานที่3เป็นฐานสอนทำน้ำหมักน้ำสกัดต่างๆนะคะ ฐานที่4ปุ๋ยหมักชีวภาพ ฐานที่5เป็นฐานแผนชีวิตนะคะ สอนในเรื่องของการวางแผนชีวิต ฐานที่6เป็นเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายนะคะ โดยการทำน้ำยาอเนกประสงค์ต่างๆใช้เองนะคะ การจัดการความรู้ในศูนย์เรียนรู้ของเรานะคะ ก็เรียนรู้จากการทำจริง เพราะงั้นวิทยากรที่อยู่ในศูนย์เนี่ย ทุกคน ต้องเรียนรู้จากการทำจริงทั้งหมดนะคะ ถ่ายทอดจากประสบการณ์ตรงนะคะ เพราะว่าเราบอกแล้วเราไม่ได้เรียนในระบบนะคะ เพราะงั้น เราถ่ายทอดจากประสบการณ์ตรงๆนะคะ คัดเลือกคนถ่ายทอดให้เหมาะสมกับงาน มีความตั้งใจและมีความพยายาม ที่สำคัญนะคะ ต้องมีภาวะผู้นำนะคะ เพราะงั้นศูนย์ของเราจึงได้ดำเนินกิจกรรมต่อเนื่องนะคะ ตั้งแต่ปี 47 นะคะ จนถึงณปัจจุบันนะคะ เครือข่ายภาคีร่วมของเราก็มีหลายหน่วยงานที่ให้ความร่วมมือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านวัดโรงเรียนนะคะ อนามัยพัฒนาชุมชน หมอดินนะคะ ธกส.อบต.อบจ.เกษตร แล้วก็ชลประทานนะคะ เหล่านี้เป็นเครือข่ายในการร่วมพัฒนาศูนย์เรียนรู้ของเรานะคะ กิจกรรมศูนย์เรียนรู้เพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบนะคะ ของเราเนี่ยเป็นศูนย์ที่ใช้อบรมเกษตรกรโครงการพักชำระหนี้แล้วก็หนี้นอกระบบนะคะให้ความรู้เรื่องกฎหมายเป็นแหล่งศึกษาดูงานของคนสนใจทั่วไปนะคะแล้วก็ ในส่วนของศูนย์เรียนรู้ของเราได้มีส่วนร่วมไปจัดกิจกรรมชุมชนต้นแบบร่วมกับธกส.ในส่วนของศูนย์เราเนี่ยรับผิดชอบอยู่ในปีนี้อยู่ 22 หมู่บ้านนะคะที่ไปดูในเขตของอำเภอลับแลแล้วก็อำเภอเมือง ทับมาด้วยนะคะ มีการแลกเปลี่ยนนะคะนอกจากเราจะมีนักเรียนโรงเรียนทำกินทำใช้ของเราเนี่ยมาเรียนที่นี่เราก็ยังมีนักเรียนตัวน้อยๆที่อยู่โรงเรียนวัดดงสระแก้วนะคะก็ออกมาเรียนแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเรามีการเรียนรู้ของนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาก็มาแลกเปลี่ยนที่นี่นะคะ นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์นะคะก็มาใช้ที่นี่เป็นห้องแลบเลยนะคะลงพื้นที่เรียนที่นี่นอนที่นี่กินที่นี่นะคะรับน้องใหม่ก็รับที่นี่ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้โดยปราชญ์ในหมู่บ้านก็คือภูมิปัญญาของ ชุมชนเราเนี่ยเราก็ไม่ลืมนะคะเวลากิจกรรมการเรียนการสอนประจำเดือนของเราเนี่ยเราก็จะเชิญปราชญ์เหล่านี้มาให้ความรู้กับนักเรียนโรงเรียนทำกินทำใช้ของเรานะคะเป็นประจำมีกิจกรรมร่วมกับนักศึกษาพยาบาลนะคะ นักศึกษาพยาบาลก็จะมาของเรามีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลบ้านดงสระแก้วนะคะนักศึกษาพยาบาลก็จะมานอนในชุมชนของเรานะคะมาทำกิจกรรมร่วมกันเวลาฝึกงาน ภาพที่ท่านเห็นนะคะเป็นโล่ที่เราได้รับพระราชทานจากสมเด็จพระเทพ รัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะ ในการที่หมู่บ้านของเราเป็นหมู่บ้าน Smart Village นะคะหรือว่าหมู่บ้านอยู่เย็นเป็นสุขนะคะในปี 49 ซึ่งเราได้นำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชุมชนของเราในหมู่บ้านของเรานะคะจนทำให้เราเนี่ย ได้รับพระราชทานโล่ อันนี้มานะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่คนดงสระแก้วภาคภูมิใจที่สุดนะคะ อันนี้เป็น ของธกส.นะคะที่ให้เรามาเมื่อปี 53 นะคะในการเป็นกลุ่มอาชีพดีเยี่ยมนะคะ เป็นใบรับรองนะคะใบรับรอง ในส่วนของเตาอิวาเตะของเราเนี่ยนะคะเป็นความภาคภูมิใจ อีกชิ้นหนึ่งนะคะของศูนย์เรียนรู้ของเราเพราะว่าของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นถ่านแล้วก็น้ำส้มควันไม้ของเราก็จะได้ใบรับรองคุณภาพและมาตรฐานผลิตภัณฑ์จาก มหาลัยเกษตรศาสตร์ร่วมกับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะคะ แล้วเมื่อเร็วๆนี้เมื่อวันที่ 22 นะคะ ในการประกวดถ่าน นะคะถ่านจากเตาอิวาเตะของเราเนี่ยส่งไปประกวดที่มหาลัยเกษตรศาสตร์ซึ่งเขามีโครงการ ได้ ถ้วยรางวัลชนะเลิศเนี่ยเป็นถ้วยรางวัลของสมเด็จพระเทพนะคะแต่ว่าของเราเนี่ยได้รองชนะเลิศอันดับ2นะคะก็ เป็นความยินดีอีกชิ้นหนึ่งนะคะของ ชุมชนของเรานะคะของศูนย์เรียนรู้ของเรา นะคะอันนี้เป็นคร่าวๆนะคะเท่านี้ก็เป็นความสุขอย่างพอเพียงของศูนย์เรียนรู้บ้านดงสระแก้วนะคะภาพที่ท่านเห็นเนี่ยเป็นเจ้าของพื้นที่ที่อยู่ตรงนี้นะคะ เพราะงั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยเป็นความภาคภูมิใจนะคะของศูนย์เรียนรู้เพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียง ต้นแบบของธกสนะคะ พวกเรานะคะ มีความรู้สึกว่าธกสเนี่ยไม่เคยทอดทิ้งพวกเรานะคะอย่างที่ท่านบอร์ดบอกว่าไม่มีธนาคารไหนเนี่ยจริงๆแล้วธนาคารธกสก็เป็นเหมือนธนาคารพาณิชย์ทั่วไป แต่ว่าเมื่อไหร่ที่เราได้เดินแล้วก้าวเข้าไปในธกสเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเหมือนเราได้ไปบ้านตัวเองนะคะเหมือนเราได้เข้าไปในบ้านตัวเองมันไม่มีความรู้สึกว่า มันจะต้องเกรงจะต้องฝืนนะคะเพราะเวลาเราเดินไปหรือไม่เราเจอเจ้าหน้าที่หรือพนักงานธกสที่ไหนก็จะมีความรู้สึกว่า เหมือนเป็นพี่น้องนะคะเพราะงั้น ระยะเวลาตั้งแต่ปี 47 ที่เราได้ตั้งโรงเรียนทำกินทำใช้ขึ้นมาจนเป็น ชุมชนต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียงขั้นที่ 1 ขั้นที่ 2 จนถึงขั้นที่ 3 ณ บัดนี้เนี่ยของเราเป็นศูนย์เรียนรู้เพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบของธกสนะคะ ธกสก็ไม่เคยทิ้งเรานะคะให้ความร่วมมือแล้วก็คอยดูแลเป็นพี่เลี้ยงเราตลอดนะคะทำให้เราได้มีโอกาส นะคะในวันนี้แล้ววันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะคะที่ เราจะได้ประชาสัมพันธ์ตัวเองนะคะโดยมีบอร์ดมาช่วยเรานะคะบอร์ดของธกสมาช่วยเราเพราะว่าจริงๆแล้วพวกเราเนี่ยถนัดทำนะคะแต่เราไม่ถนัดที่จะพูดนะคะเราทำให้เราทำอะไรเราทำได้นะคะเราทำได้หมดทุกเรื่องแต่ว่าเวลาที่จะพูดประชาสัมพันธ์ตัวเองเนี่ย เราไม่มีความชำนาญในจุดนั้นนะคะวันนี้ก็เป็นโอกาสดีแล้วนะคะให้พวกเราปรบมือขอบคุณท่านบอร์ดธกสอีกครั้งนะคะ